Cambodia สุรินทร์จัว แหมรองเท้าแตะเลยนะน้อง
I come from Laos สบายดี
I come from Laos สบายดี
เมียนมา မင်္ဂလာပါ
เมียนมา มินกะลาบา
มาเลเซีย Selamat datang
มาเลเซีย Selamat matang และสุดท้ายแปลกหน่อยครับ
你好。
你好 From
I come from Singapore.
Singapore.
谢谢。对不起。
Thank you, thank you, thank you. Yeah. ขอโทษครับ ไม่ทราบจากจังหวัดไหนครับ
I speak Thai นิดหน่อย อ่างทองครับ
อ่างทองนะครับ อันนี้อ่างทองครับ ขออนุญาตครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเขา big size กันทั้งนั้นนะครับ แต่น้องเนี่ยไม่รู้ว่าที่อ่างทองเนี่ยเลี้ยงกันยังไงทำไมได้มาแค่เนี้ยแหมคนอื่นเนี่ยเขา Big AEC ครับ AEC แบบ Big Dance Big Dance แต่ไม่เป็นไรครับ วันนี้บรูไนเนี่ยเขาจำกัดเรื่องอาหาร ทุกอย่างจะต้องแบบรุ่นใหม่เนี่ย อาหารต้องทานน้อยลง แต่ที่อ๋อสิงคโปร์ขอโทษที Sorry, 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 sorry. แล้วในไม่ช้านี้ครับ ความตื่นเต้นก็จะบังเกิดขึ้นณเวทีแห่งนี้ก่อนอื่นที่จะมีการแข่งขัน ขออนุญาตพกอาวุธมาก่อนนะครับ เมื่อผมเป่านกหวีด หนึ่ง สอง สาม ก็จะมีเพลงที่เราจัดที่จะประกวดแล้วนะครับ ทุกท่าน ประกวดแดนซ์อย่างอิสระเสรี ขออนุญาตใช้ปีนี้เป็นเพลงไทยนะครับ เตรียมตัว หนึ่ง สอง สาม เริ่มแล้ว เออ เออ เจ้า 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 เออ ระวังนะครับ เงินรางวัลล่อใจมีเยอะวันนี้ท่านประธานเราเนี่ยเตรียมมาอย่างแน่นนะครับ เออ เออ เจ้า เออ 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 โอ้โห เฮ้ย ระวัง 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 ระวังขอบเขตนะครับ อย่าทะเลาะกันนะครับ อย่าทะเลาะกัน ระวังขอบเขตหน่อย เอ้า เจ้า เอ้า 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 ระวังหน่อยครับ ระวังครับ ระวังลายตัวเองนะครับ เอ้า เอ้า เต็มที่ เต็ ที่เต็มที่มีเวลาแค่2 นาทีนะครับระวังระวังระวังกรรมการนะครับกรรมการทุกท่านนะครับ
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ
ยังมีเวลาเหลือนะครับ
เก็บรักษา
โอ้ จ้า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 
หัวใจของเธอแลกเบอร์โทร
เยี่ยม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 
หากเธอเริ่ม
ลูกลูก
เอาใจและใจไม่ดีเมื่อไร เอาใจและใจยังมีไว้ก่อน จะได้ยินเสียงรอสายแต่ก็ให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา
โอ้โห ขออนุญาตเป่าไม่ทันเพราะว่านกหวีดมันใหญ่มากไปยืมลูกมา โอเคนะครับ สำหรับท่านที่อยู่ในเวทีแห่งนี้ครับไม่ต้องส่ง SMS มานะครับเรารับไม่ไหวแล้วครับเพียงแต่ว่าวันนี้กติกาในวันนี้นะครับเราจะให้ผู้ชมทุกท่านเป็นกรรมการตัดสินที่ เห็นว่าเบอร์ไหนเต้นแล้วน่าจะเป็นผู้ชนะเลิศ เตรียมตัวนะครับ เริ่มจากทีมชาติไทยก่อน เบอร์ที่หนึ่ง ทีมไทยขอเสียงปรบมือหน่อยครับ โอ้โห ดังกระหึ่มมากนะครับทีมชาติไทยเราปุบปับปุบปับเบอร์ที่สองทีม บรูไนขอเสียงปรบมือหน่อยครับ แม่ ก็ใกล้เคียงกับทีมไทยเหมือนกันนะครับต่อไปทีมที่สามประเทศ ฟิลิปปินส์ขอเสียงหน่อยครับ โอ้โหสูสีกันมากเลยนะครับทีมที่สี่ได้แก่ทีม อินโดนีเซียขอเสียงปรบมือหน่อยครับ โอ้โห กระหึ่มรอบเวทีเลย ทีมต่อไปมั่นใจมาก เด็กผมเองครับ ทีมเวียดนามขอเสียงหน่อยครับ แม่ เกือบชนะและทีมต่อไปได้แก่แคมโบเดียขอเสียงหน่อยครับ โอ้โหมิตรรักแฟนเพลงเพื่อนบ้านเราเต็มที่ต่อไปทีมชาติลาวขอเสียงหน่อยครับ โอ้โหนี่มิตรรักแฟนเพลง ให้กำลังใจอย่างสุดๆขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับและทีมต่อไป ได้แก่ประเทศเบอร์มาขอเสียงหน่อยครับ และทีมถัดไปได้แก่ทีมมาเลเซียขอเสียงหน่อยครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับที่เป็นกำลังใจกับน้องๆเรานะครับและ ผู้แข่งขันคนสุดท้ายคือทีมสิงคโปร์ขอเสียงหน่อยครับ โอ้โห พยานอยู่ที่นี่เต็มเลยนะครับก่อนอื่นที่จะรับรางวัลหรือการตัดสินในวันนี้ผมขอเชิญ ท่านประธาน มาช่วยให้รางวัลที่หนึ่ง นะ ขออีกรอบนึงเลยเหรอ คัดออกมาเลยฮะ ท่านตัดสิน เอาเลยเอาเลยนะเสียงน่าจะออกมาแล้วเนี่ย ขออีกรอบเลยฮะท่านประธานไม่มั่นใจใช่ไหมฮะขออีกครั้งหนึ่งเลยเหรอ น้องก็เหนื่อยนะ ฮะ ดูไม่ทันโอ้โห มิตรรักแฟนเพลงเขาบอกว่าดูไม่ทันป่านนี้ยังดูไม่ทันขออีกรอบหนึ่งตายละ ดีเจทันไหมครับเอาขออีก1 นาทีเท่านั้นเองเต้นอีกครั้งหนึ่งประธานจะเป็นคนตัดสินนะครับ1 2 3เริ่ม1 นาทีนะครับสุดท้ายแล้ว เต็มที่หน่อยเต็มที่หน่อย
แหมหน้าม้าเยอะมากครับ
แต่เบอร์นี้ได้ยินเสียงใจบอกว่า